สวีเดนนะ เผื่อได้ไปนะพี่น้อง แต่ก็บ่รู้
นี่ แต่ก็ยังบ่ได้ปิดปานใด ส่ำนี้เนาะ ถ้าซื้ออยู่ในห้างก็ประมาณ 1.8
จะถอนออกนะคะ เพราะว่าจะเอา
ส่ำนี้หนึ่ง มึงมาอยู่นี่ได้ผัวเฒ่าๆ เดี๋ยว
เราให้มาหัวบักใหญ่เลยพี่น้องจ๋า เบิ่ง ปาติโท โพดโพ มันต้องกินกับเมี่ยงนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไอจะล้างก่อนนะคะ เมี่ยงปู เมี่ยงปลา เมี่ยงหอยแครงอะไรเนาะ เดี๋ยวอันนี้เราก็เอาออก ไปทำปุ๋ย อือหือ ใหญ่ขนาดพี่น้อง เดี๋ยวเรา
เอาผักอันนี้ เอามาทิ้งลงเนาะ ถ้าเรามีไก่นะทุกคนนะ ไปให้ไก่กิน แต่เราไม่มีไก่ แล้วก็มาทิ้งแบบนี้แหละ ให้มันเป็นกับปุ๋ย กับผักเราอีกเนาะ แต่วันนี้จะพาทุกคนมาถอนแรดิชด้วยนะคะ ถิ่มลงในกระถางนี่แหละทุกคน กินฮอดบ่ทันนี่ โอ้ แตกหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไอจะไล่ค่อยๆ เก็บไป ใหญ่ขนาดฝั่งนี้ ขนาดว่าปลูกทีหลังเพื่อนนะเนี่ย ก็เริ่มเลย ดูสิ แต่ว่าไอก็จะ อือหือ นี่จ้ะ ไอเอาไม่เยอะนะคะ เอาเท่าที่เรากิน บ่อยากเอาถอนงามหลาย เห็นไหม มันจะแตกนะคะ เราต้องรีบถอน ป้าทุกคน ถ้าได้ถอนแล้วมันก็เพลิน
เมื่อวานนี้เอาอันนี้มาลงอีกรอบนะ ที่พี่ชนให้มา นี่กำลังจะฟื้น อันนี้ก็เอามาใส่ พยายามแบบว่าไม่อยากจะเอาแบบเศษอาหารมาลงนะ เพราะว่าไม่อยากให้แมลงวันมาตอมเนาะ เพราะว่ายามฮ้อนแมลงวันมันเยอะ แต่ก็มีติดมาบ้างนะ ส่วนมากแล้วเสียพวกเศษผลหมอกผลไม้มา นี่ก็กำลังสวยสลัดอันนี้นะ สวยเลยแหละ กำลังงาม นี่ อันนี้มาลงเมื่อวานเนี่ย ผักชีอันนี้ ผักชีอันเดียวกันนี่แหละ อันนี้พี่ชนให้มานะคะ ไอปลูกไว้เพื่อที่จะให้มันเป็นพันธุ์นะทุกคน หอมป้อมคือกันนี่ อันนี้ก็ผักแต่ละชนิดไอบ่ได้เอาใส่ปุ๋ยเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกแบบธรรมชาตินะ ดิน ถ้าในดินดำก็สิงามในดินพวกนี้มันเป็นดินที่แบบว่าเอาลงเลยก็จะไม่สวยเนาะ ไอบ่ได้เฮ็ดแปลง ก็คือขุดลงเลยมันก็จะ เขาเรียกอะไรนะ รากมันก็จะไม่ค่อยไปไกล แต่อันนี้คือทำแปลงมันก็จะสวยขึ้นเนาะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ทำแปลงนะคะ นี่ ขุดลงเลยมันก็จะเป็น เออ ที่โถ้ย ถูกแมงกัดด้วยเหรอ เนาะ ไม่เป็นไร จะเอาไปกินอยู่ วันนี้จะไล่เก็บแรดิชฝั่งนี้ด้วย เพราะว่าจะเอาผักอื่นๆ มาลง เบี้ยพริก มีเบี้ยมะพริกพร้อม เอาถอนเลยเนาะ อันนี้ โอ้ย ถอนมันมือเลยจ้า ช่วงนี้ ผักเยอะทุกคนเอ้ย ขนาดว่าไอไม่ปลูกเวลาเดียวกันนะ เพราะว่าไอรู้อยู่แล้วว่าไอต้องกินไม่ทัน ก็ยังกินไม่ทันอยู่ดี จะถอนออกนะคะ เพราะว่าจะเอาอันอื่นมาลง เอาไว้แค่นี้แหละ เออ เนี่ย เห็นไหม หัวไม่ใหญ่ฝั่งนี้ หัวไม่ค่อยใหญ่ เห็นไหม อันนี้หัวใหญ่อยู่นะฝั่งเนี้ย เอ้ย อันนี้เอาออกก่อน เกะกะ <laughs> นี่จ้ะ ส่วนผักอันนี้นะคะ ไอเด็ดเด็ดถิ่มจ้าก็เป็นอย่างนี้ เหมือนเพี้ยเลยเนี่ย เหมือนเพี้ย หรือว่าไอลด คือเขาบอกว่าลดยาชูกำลังอะนะ กับผสมกับชูรสมันสิดี ไอก็เอามาลด หรือว่ามันอาจจะไม่ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็เด็ดเด็ดออกไปเรื่อยๆนะคะ รวมๆแล้วก็สวยอยู่นะ อันนี้คือปลูกลงเลยไม่ได้ย้าย มันก็จะใหญ่นะคะ แต่อันนี้ไอย้าย ไอกล้าจากคุนะคะ แล้วมาปลูกวันนี้มันก็จะมีเล็กๆใหญ่ๆเนาะ แต่ถ้าเราปลูกลงดินเลยโดยส่วนมากแล้วแรดิชจะใหญ่หมดเลยเนี่ย เห็นไหม โอ้ยพี่น้อง โอ้ยงามขนาดออนซอน แต่ละมื้ออยู่แต่นำสวนนี่ สวนขนาดสวนน้อยๆเลย พ่อใหญ่ถามว่าเธออยากได้อันนี้ไหม กรีนเฮาส์ไหม ไอบ่เอาดอก เสียดายเงิน 80-90 ยูโร ส่ำนี้ก็พอแล้ว เมื่อวานไอก็ตัดบรอกโคลีออกไปสองนะคะ รอดูว่าจะเป็นแบบไหน อันนี้ก็เอาไว้ทำพันธุ์ไป อันนี้หอมป้อม ไอก็แค่เอามาใส่จงใส่แจ่วนะคะ บ่ได้เอามาเด็ดกินคืออยู่ประเทศไทย ดูสิ หัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยทุกคน นี่ ออนซอน นี่ฝั่งนี้แฮงใหญ่ เห็นบ่อันนี้ ถ้าสมมติเฮาเบิ่งมันดีๆ มันสีเขียว ไอสังเกตเบิ่งแล้ว ถ้าเฮาเอาใส่ดินดำนี่ มันก็สีเขียว แต่อันนี้เห็นไหม ปลูกลงเลยแบบนี้มันก็สีเหลืองแบบนี้ นี่นะ อยากพรีเซนต์พริกไทยออกแล้วจ้ะ พริกแดงเลยนี่ ของประเทศโมร็อกโกเริ่มออกแล้ว อันนี้ก็สวยอยู่นะ คิดว่ามันจะไม่สวยก็สวย ช่วงนี้ไอก็จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง ไอภูมิใจที่ไอมีสวนน้อยๆ ให้ชื่นชมเนาะ เด็ดอันนี้ ไอจะเอาไปใส่ เด็ดให้มันแตก เอาไปใส่นึ่งหอยนะ เวลาเด็ดมานี่งามเลยพี่น้องพวกนี้นะ ตอนที่บ่เด็ดนี่คือสิตายแน่บ่ตายแน่ ไอก็งง เดี๋ยวไอสิให้เบิ่งเด้อ ไอก็ว่าแบบนั้น เดี๋ยวให้เบิ่ง สะระแหน่นี่ปลูกง่ายที่สุดละ มันฝรั่งคือกัน เอามาถมๆ ไว้นะ อันนี้คือเกษตรแบบว่าเราไม่ได้ใส่เคมีนะคะทุกคน ไบโอเลยแหละเนาะ มันไม่มีตรง โอ้ย อันนี้ก็เริ่ม อันนี้คือหวาน มะเขือเทศหวานเกิดละ อันนี้ก็เริ่ม ส่ำนี้เนาะ ถ้าซื้ออยู่ในห้างก็ประมาณ 1.8 นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้กรอบ มันไม่อร่อยแบบนี้นะ ส่ำนี้พอดีปะ เมื่อวานเอาอันนี้ลง อันนี้ลงนะคะ แล้วไอก็สิเอาหญ้ามาปกๆ เห็นบ่นี่ อันนี้ก็สิใกล้สิได้กินละ เดี๋ยวสิไปหาแบบอันนี้งามๆ มาบัก อันนี้ก็เพิ่งลงเมื่อวาน นี่เป็นราสเบอร์รี่ ก็เอาอันนี้มาคลุม เห็นบ่นะ
แรกๆเหลืองเหลืองคือสิตายเนี่ย ไอ้ก็เลยตัดสินใจตัดนางนะคะ นี่เห็นบ่ ไอ้ตัด มันงามบัดนี้ ตัดแล้วเอาไปกินมันงาม มันได้เหลือง ไอ้ก็ปิดถิ่ม เพราะว่าไอ้ก็บ่ได้แม่นแบบเกษตรแบบเต็มตัว ไอ้บ่ได้รู้นะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นมันฝรั่ง เริ่มออกหัวละ แต่เหลืองอย่ามันไม่เป็นไร ได้กินก็กิน บ่ได้กินก็เซา สลัดนี่ปลูกก่อนเพื่อนนะคะ ตอนซื้อนะมันก็เป็นลดราคานะทุกคน เดี๋ยวสิย้ายสลับกัน บ่ให้มันอยู่ใกล้กันโพด อันนี้มันไกลกันเนาะ เพราะว่ามันมีตัวตายตัวรอดตอนที่ซื้อนะ มันก็เลยอยู่ใกล้กันเนาะ เบี้ยมะพริกของพี่ชนคนไหนมาก็ยังไม่เอาลง เพราะว่ารอให้มันโตกว่านี้ ย่านน้องบ่รอดจ้ะ นี่แหละค่ะ เด็ดนะคะทุกคน ถ้าสมมติเหลืองๆ หรือมันใกล้ตายไปนี่ เด็ดมันเลยตัดออกไปนะคะ เอาใบเหลืองๆออก แล้วมันสิป่งมาสวย
สำหรับคนที่ชอบปลูกอะ เวลาตื่นมานะคะ เขาได้เห็นอย่างนี้ มันก็มีความสุขนะคะ แต่ไอ้ก็ไม่รู้ว่าทุกคนหรือเปล่า แต่สำหรับตัวไอ้ ก่อนที่ไอ้จะทำอย่างอื่นอะ ไอ้มาดูผักของตัวเองก่อน
นี่ก็เด็ดเมื่อวานนี่ เห็นบ่ เริ่มสุกอีกแล้ว แต่เป็นหน่วยแบบตะปุตะปิน่ารักนะคะ ไอ้ก็เปิดให้เราแบบรับลมชมวิวเนี่ยจักหน่อย ปกติปิดไว้เพราะว่านกมากินนะคะ นี่เห็นบ่ กำลังป่งแบบสวยๆเลย ค่อยๆปลูกไป อันนี้คืองามแฮง ให้เบิ่งแล้วนี่ เมื่อวานเนี่ยมาเฮ็ดฝั่งนี้จ้ะ นี่ มาทำฝั่งนี้ พริกก็จะมาลงฝั่งนี้นะคะ ตะไคร้ลงเมื่อวานนี้ เห็นปะ นี่ อายยังไม่มีดิน อายสิไปเอาดินมื้ออื่นพุ้นละ มื้อนี้เพิ่นบ่เปิดจ้ะ ผักแพวนี่ก็พอได้กินเด้อพี่น้อง หอมๆเนี่ย พี่ชนเอามาให้กอเดียว โดยส่วนมากแล้วผักพวกนี้จะได้จากพี่ชนนะคะทุกคน อันนี้เห็นไหม ผักชี มันหัก ไอ้ก็จะเอาไว้กิน อันนี้ก็จะเก็บไว้กินหนึ่งอัน
คือไอ้ชอบอะไรรู้ไหม คือสีมันสวยแบบมากๆอะทุกคน ชนิดนี้นะคะ สีขาวหัวยาวๆนะก็ยังไม่สวยขนาดนี้ มาเบิ่งนี่ แดงแป๊ด แต่ว่าไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรนะทุกคนจ้ะ ปลูกธรรมชาติเลยเนาะ จ้ะ โอเค เดี๋ยวเราไปตำส้มตำกันเนาะ
คือพรุนดอง พรุนดองของเรา อู้ ปิดแล้วพี่น้อง ปิดแล้ว ปิดแล้ว
ไปล้างน้ำก่อน เป็นแน่บ่เป็นแน่จ้ะ นี่ แต่ยังไม่ได้ปิดปานใด ช่างทรมานซะเหลือเกิน ไหม Tu fais quoi คะ ทำอะไร What are you doing?
I am making a cover for
พ่อใหญ่เฮ็ดแนวเก็บแนวตากเห็ดของอายนะคะ แนวตากเห็ดให้มันเป็นระเบียบเพื่อได้ไปสวีเดนนะ เพื่อได้ไปนะพี่น้อง แต่ก็บ่รู้เบิ่งอาการพ่อใหญ่มื้อต่อมื้อเด้อจ้ะเด้อ ก็เลยบ่ได้เว้านะ ให้พี่น้องฟังว่าจังได แนวตากเห็ดอันนี้ ลาวเย็บถุง พ่อใหญ่ลาวเป็นคนมีระเบียบพี่น้อง อันนี้เรื่องจริง ลาวเย็บถุง แล้วก็สามารถที่จะ carry หรือว่าถือไปแบบง่ายๆ ประมาณนี้ สิเป็นราวแบบนั้นเด้อจ้ะ เราก็เลยจำเป็นต้องมาเย็บจักรนะคะ อันนี้ก็สิเป็นตรงฝาปิด นี่ค่ะ ฝาปิดสิเป็นประมาณนี้ นี่จ้ะ นี่คือพ่อใหญ่ฌองปีแอร์เด้อจ้ะเด้อ ลาวสิเป็นคนมีระเบียบจ้ะ compare to me ไม่ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปเอา หลับเซยยายก็ได้ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มละ จะมาย้ายต้นตัวนี้ออกมานี่ มันงำ น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปทะเลเพราะเมื่อย ก็เลยอยู่บ้านพักผ่อน เสร็จจ้า ประมาณนี้ ไปอยู่ต่างประเทศชอบทำการเกษตร ชอบขุดนั่นขุดนี่ด้วยเสียมมือ เอามาจากประเทศไทยนะคะ ที่นี่ไม่มีนะคะทุกคน ตรงอายอยู่นี่บ่มีจ้ะ อายบ่รู้เขตพี่น้องอยู่เด้อ มันมีแต่แบบนี้นะคะ เสียมมือของเขาจะเป็นแบบนี้ ช่วงนี้ก็จะพาจะเข้าซอกเข้าสวนเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องรดผัก เอาไว้ตรงนี้ ที่แม่กินเมื่อกี้เนี่ย เมื่อเช้าเนี่ย ช่วงนั้นเอามาปลูกตรงนี้เพราะว่าไม่มีที่ทุกคนเลย เออหลังจากนี้ก็ไม่ได้ปลูกอะไรแล้วแหละ นอกจากพริกกับใบแมงลักที่กล้าไว้ก็จบนะ พอแล้วจ้ะ
มาแยกสลัดตรงนี้ก่อนนะ
โอเคเนาะ โอเคขึ้นอยู่นะ อ่ะเหลืออันนี้ไปเลย ขยับนิดนึงเนาะ ตัวนี้ เป็นไงดี พื้นที่จำกัดมันแบบนี้นะทุกคนเอ้ย ตรงเถียงตรงสวนก็จบแล้วนะคะไม่มีตรงลงละจบแค่นั้นแหละไม่ขยายออกละ เนี่ยที่กันไม่เป็นไรขยับออกนิดหน่อยแต่อันนี้ ยังไงอะ ไม่เป็นไรเนาะ จะพาทุกคนไปทิ้งขยะ เดินไปเอา ไป เดินออกกำลังกายฝนก็รินๆนะคะ ทักทายพี่น้องตอนทุ่มกว่า เอาขยะไปทิ้ง เดินไปทางไหนดี พี่น้องเบิ่งเนี่ยเขาประมาณตัด ถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันเหี่ยวๆแห้งๆนะไฟไหม้มานี่มาไวขนาด เขาก็บ่ได้ตัดแล้วนะ เดินออกกำลังกายเห็นไหมถ้ามันไหม้แบบเนี้ย เพราะว่ามันเคยถูกไฟไหม้มาแล้วนะคะทุกคนจ้ะ ไป แห้งแห้งถ้าบ่แห้งนะสิพาพี่น้องไปส่องเบิ่งเห็ดตรงเมืองอีกเมืองหนึ่งนะแต่ว่าด้วยความที่มันแห้งมากคิดว่า คงไม่มีเห็ดออก ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ วันนี้ก็พักผ่อนอยู่บ้าน พักผ่อนอยู่บ้านไม่ได้ไปไสนอนพี่น้องบางเทื่อก็บางครั้งเรารู้สึกว่าเราเอาร่างกายเราใช้เยอะเกินไปในแต่ละวันนะเฮ็ดงานเฮ็ดงานเฮ็ดงาน พอไปข้างนอกนี่ก็เลย วันนี้ก็เลยพักผ่อน แคมป์นี้นะคะ ที่เป็นบ้าน mobile house แบบนี้นะเกือบ200หลังพี่น้อง เกือบ200หลังนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็น mobile house เนาะเกือบ200หลังนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกรถ camper พวกรถคาราวานกางเต็นท์ ก็ประมาณวันละ30ยูโรนะคะกางเต็นท์อยู่นี่ เดี๋ยวขากลับมาได้พาพี่น้องมาเบิ่งหมากหม่อน อันนั้นก็จะเป็นผักสะเดาเดี๋ยวสิไปเก็บจักหน่อยก่อน หมากหม่อนหมากแอปเปิลยังหลายอยู่ปีนี้เพราะว่าตรงนี้นะมันอยู่ไกลทะเลทุกคน มันไกลทุกอย่างเขาก็บ่ค่อยมีคนมาเที่ยวปานใด อันนี้ต้องเป็นตรงล้างจาน อาบน้ำ douche นะคะ ห้องน้ำนี่
ตรงนี้ก็กางเต็นท์ เพราะวันนี้ไม่มีรถบ้านเลยจ้ะ นี่เอาขยะไปทิ้ง เดินออกกำลังกายไปกลับก็เกือบโล พอดีสวย นี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ สระว่ายน้ำ โอ้ ฝนตกแรง ตรงเล่นเทเบิลเทนนิส เปตอง อันนี้เป็นออฟฟิศนะคะ ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงทิ้งขยะนะคะ ก็จะอยู่ข้างหน้าเนาะ ไป เดินกลับบ้านกัน ปกติก็จะมีพ่อใหญ่มาเดินด้วย แต่วันนี้แกเหนื่อย ก็เลยเดินคนเดียว วันนี้แกไม่เดิน แกบอกอย่างหนึ่งบรรยากาศก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ นี่จะเป็นออฟฟิศนะคะ ที่โกเอ็ด โกเอ็ดแปลว่าเหมือนป่า ป่าหรือว่าต้นไม้อะไรประมาณนี้ เป็นภาษาของคนโบตาเนีย ถ้าถามว่าเต็มไหม เต็มนะคะทุกคน พวกบ้านเนี่ยที่ว่างไม่ได้เลย เขาจองนะ อันนี้เป็นหมากพรุนหมากพลัม มันยังไม่สุกนะทุกคน ไอเห็นแดงๆ คิดว่าสุกแล้ว ไม่จ้ะ แอปริคงแอปริคอตยังก็ว่าไปเนาะ ตระกูลนั่นแหละจ้ะ มา พาทุกคนมาดูหมากแอปเปิลบัดนี้ ดูแอปเปิล เดี๋ยวรอให้โตอีกนิดนึง เห็นไหม เดี๋ยวเอาสักลูกก่อน ดกมากทุกคนดูสิ ดูแอปเปิลลูกดกดก นี่ ดกมากนะคะ ปีนี้ก็จะได้เก็บแอปเปิลอีกแล้ว ประมาณนี้ แอปเปิล อันนี้เป็นหมากหยังฮะ ที่เป็นคนๆ แอปริคอตเหรอ เห็นไหม ปีนี้ก็จะได้เก็บลูกอันนี้อีกนะคะ ถ้ามันหลงเหลือแล้ว นี่ เห็นปะ เยอะมากนะคะ ปีนี้ผลไม้ที่แคมป์ คนอยู่นี่นะ เขาใจดีกับอายแฮง เขายิ้มแย้มแจ่มใสกับอาย โบกมือใส่อายนะคะ ด้วยเขา อายคิดว่าเขาก็คงจะคิดว่าอายเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า ไม่รู้มา มันยังไม่โตนะทุกคน เห็นไหม เต็มเลย นี่ หมากใบหม่อน หมากหม่อน เขาก็จะยิ้มแย้มใส่อายนะคะทุกคนจ้ะ ด้วยความที่แบบว่าเพื่อนบ้านอะไม่สนิทเรา แต่ว่าคนในหมู่บ้านในแคมป์นี่เขาสิดีกับอาย ความรู้สึกของอายแบบเขาบ่ได้แนมแบบว่า เฮ้ย นี่มาเอาผัวเฒ่า บ้านนอกผัวเฒ่าแบบนี้ เขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น เรารู้สึกว่าเขาเวลคัมเฮาอะนะทุกคน อันนี้คือเฮารู้สึกได้ว่า แต่ละคนเนี่ย อายขับรถผ่านเนี่ย เขาสิโบกมือใส่เฮา แบบนี้เฮารู้สึกว่าเฮาโอเคแบบนี้นะทุกคน เออ นะคะ อายก็เลยรู้สึกว่าอายนะได้รับความแบบต้อนรับจากพวกเขา โดยที่เขาไม่ได้มองเหยียดว่าอีอันนี้ อายุส่ำนี้หนึ่ง มึงมาอยู่นี่ได้ผัวเฒ่าๆ นี่มึงมาหลอกฝรั่งบ่อย่างมึง อายบ่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะ รู้สึกว่าเขาต้อนรับเฮาแบบนี้นะ อีกอย่างหนึ่งอายอาจสิอยู่นาน บ่แม่น 5 ปีบ่พี่น้อง อายจำบ่ได้อยู่นี่นะ ชิมดู เฮ้ย มีความเปรี้ยวแล้วนะ เออ มีความเปรี้ยวแล้ว อีกอาทิตย์กลับไปเอา กรอบ บ้านของอายก็จะอยู่เป็นหลังสุดท้ายเลย ยังไงอะ เป็นทรงเก่าๆ อยู่ตรงนี้ เห็นไหม บ้านเล็กๆ ในป่าใหญ่ แต่มันน่าอยู่นะ เราทำให้มันน่าอยู่ ให้ดูแล้ว โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
Qu'est-ce que tu manges ?
Je mange pomme.
Une pomme qui vient d'où ?
Là-bas.
Elles sont pas mûres.
Si.
Les pommes sont mûres.
Je sais.
Oh, I need to make a zip.
นี่เด้ แล้ว
Buy a zip tomorrow and install the zip and finish. You see the work.
อะไรจ๊ะ Au revoir.